มาพี่ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
เข้าเวรวันนี้ครับ
ไหน
จบแล้วรถหาย
ไอ้
มาแล้วผมมาแล้ว
เยอะตอนรถหาย
ไหนวะ
นี่
คุยดิคุยดิคุยดิ
ลูก้า
อีกคนนึงอยู่ไหนอะไอคนขับรถ
อันนั้นไม่ใช่แก๊งผมครับเขาเป็นใครไม่รู้ผมให้เขามาส่งเฉยผมทำเพิ่งทำงานเสร็จผมให้เขามาส่งเฉยครับรถผมหายอ่ะ ผมเก็บเหตุเสร็จ
เลือกขึ้นรถแล้วหนีอ่ะตอนนั้นอ่ะ
เอาก็ผมไม่รู้ว่าเขาอ่ะผมก็เลยตามเขาไปครับบอกเขาว่าจอดแล้ว
แล้วทำไมไม่พูดอ่ะ
ผมพูดพยายามพูดแล้วครับเขาไม่ได้จอด
ไม่เองไม่ได้พูดอะไรเลยนะเองขึ้นรถแล้วก็ไป
ไม่เขาไปเลยอ่ะพี่ผมจะรู้ไหมรถมันแรงอ่ะ
แต่ผมได้ยินคุณเรียกชื่อเขานะ
ใช่คุณไม่รู้จักเขาอ่ะหนูได้ยินว่าคุณเรียกชื่อเขานะ
ผมได้ยินนะผมได้ยินนะ
ก็จะเข้าไปพูดด้านในไงครับ
มันชื่ออะไรกูถามแค่นั้น
ไม่รู้จักได้ไงอ่ะหนูได้ยินว่าชื่อเล
มันชื่ออะไรกูถามแค่นั้นมันชื่ออะไร
โกหกอีโกหกอีโกหกอีโกหก
ชื่อ
ถ้ายิ่งโกหกมันยิ่ง
กูเห็นมึงเรียกมึงอย่า
มึงจะไม่คุยกันได้ไงอยู่ๆมึงขึ้นรถอ่ะเมื่อกี้
ตอบตรงมึงก็รอดอ่ะ
ตอบตรงๆก็รอดถ้ามึงไม่ตอบตรงก็โดนทั้งแก๊ง
เขาไม่ได้อยู่แก๊งผมผมสาบานเลยเขาไม่ได้อยู่แก๊งผมครับ
แค่บอกชื่อ
คือมันเป็นไปไม่ได้ที่จะวิ่งขึ้นรถคนไม่รู้จัก
แล้วมึงรู้ตัวว่าเมื่อกี้มึงควักไม้สู้กูอะ
ฮะผมไม่มีไม้นะผมลงมาแล้วแล้วผมบอกว่าผมไม่เกี่ยวนะครับ
อีกคนนึงอีกคนนึง
ไอเลมึงโดนอะไรตีหัววะ
ไม้ยางหรือเปล่าตีไม่เจ็บเลย
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมผมไม่ได้ควักอะไรเลย
คนบายคน
เอาไม่ใช่คนนี้เหรอ
ไม่ใช่
คนละคนคนละคนคนนั้นลงคนนี้ลงมาโดนแทงไป
ใช่ผมลงมาแล้วผมบอกไม่เกี่ยวนะครับแล้วผมก็โดนแทงเลย
คุณจำความได้ยังไง
เฮ้ยแต่เราจำทะเบียนได้อยู่นี่
จำทะเบียนได้
ไอ้แปดมันมีไม่กี่คนหรอก
นึกไม่ถ้าเกิด
ไม่ใช่
ถ้าปิดบังแก๊งคุณจะลำบากแน่มาด้วยกันนะ
ใต้แปดแบบนั้นมันมีไม่กี่แก๊ง
ประมาณ
เหมือนเราชื่อมันชื่อเลมั้งครับ
ไม่ต้องเหมือนหร
อ๋อไอเล
อ๋อกูเองว่างั้น
ไม่มีคน มันมีเล
กันช่วยเองทุกคน
มันมีเลแก๊งหนึ่ง
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
แค่เคยได้ยินนะเคยได้ยินมันมีอีกเลนึง
จำได้มันจำได้ก็คุยดีๆแล้วเมื่อกี้ก็เรียกคุยดีไม่คุยเอง
เอางี้ในเมื่อมึงมาด้วยกันมึงเอาไปสืบมาเป็นใคร
เออ
ผม
สืบแล้วว่ามาบอกพวกผมดีกว่า
ไปสืบมาแค่นั้นแหละ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไร
ชื่อคินครับคิน
ยังไงก็ไม่ยอมอ่ะแม่งชนแล้วหนีไม่คุย
ล่าสุดกลัวหาตัวไม่เจอ
หาอะไรก็ได้มั้ง
เอาป่ะใช่เอาป่ะเราต้องโทรตามไอ้ตัวที่มันไปกับมันด้วย
เขาด้วยเนี่ย
ใช่
ว่าครับ
รอสักครู่ครับ
มาแล้วนะ
สัก500,000ผมหา1 เอสมาให้
ไม่นะครับ
ไอ้หนุ่มเอาที่ไปเองชื่ออะไรนะ
เลครับเล
เอาคนในแก๊งคุณมีคนชื่อเลไหมครับ
เลมีครับเลแก๊งผมไม่มี i8 ครับไม่รู้อยู่ประเทศอะไร
ไม่น่าจะยืมมา
คือตอนนี้มีอะไรกันนะครับ
คือมีคนหนึ่งอ่ะคือเขามาขับชนผมคือแล้วว่าเจอกันแล้วผมขอคุยอะไรแบบเนี้ยเขาไม่คุยครับเขาขับรถหนี
คือเขาชนคุณแล้วเขาหนีเหรอแล้วคุณตายเหรอเขาชนคุณตายเลยเหรอ
ไม่ครับรถผมพังไง
อ๋อแล้วเขาขับหนีหรือว่ายังไงเขาไม่ได้คุยใช่ไหม
ใช่ครับหนีเลยครับไอ้คนที่มาด้วยเขายืนยันว่าคนนั้นชื่อเล
งั้นพรุ่งนี้ประมาณสัก2 ทุ่มมาเจอกันที่นี่ก็ได้บอกเขาเลย
พรุ่งนี้2 ทุ่ม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
มาคุยกับทศกัณฐ์แต่พี่รอที่กระดาษนะผมโทรตามให้แล้วฮะ
ครับครับ
อยู่ฮะอยู่ฮะตะกี้เขาเนี่ยเขามาถึงแล้วเนี่ยฮะเนี่ยฮะคนชิเลของผม
เดี๋ยวรออีกคนนึงนะ
ได้ครับ
คนที่เขาไปด้วยกัน
อ๋อ
ที่นี่โคตรเสียงดังเลยทั้งบ่อทั้งเสียงนี่นะ
ไปกระดาษเก่า
กระดาษเก่า
มาไหนคนไหนชื่อเร
ผมเนี่ย ผมครับ
เอ้ยเมื่อวานเองทำอะไรไว้
ไม่รู้อ่ะอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะ
คุณมาชนคนของผม แล้วคุณไม่ลงมาคุยเลย
ผมไม่เห็นนะตอนที่ชนอ่ะ
แล้วตอนที่กระดาษเขาเรียกคุณเขาบอกคุณว่าเขาโดนชนแล้วเขาเรียกคุณลงมาคุยไม่ใช่เหรอ
อันนี้ผมไม่ได้ยินแต่ได้ยินตอนที่น้องเขาบอกไงตอนผมขี่รถออกไปบอกว่าไอ้ผมไปชนเขาแล้วผมไม่ได้ลงไปคุยไงเพราะผมเอารถเข้ามาเหมือนกันผมไม่ได้ขับรถที่จอดอยู่ไง
คุณไปขับรถที่จอดมาใช่ไหม
ใช่ใช่
ผมพูดหลายรอบมากนะทางนี่ก็ได้แฟนผมอ่ะมาด้วยกัน
เองอยู่ในรถเองได้ยินปะ
เราก็ได้ยินใช่ปะ
ได้ยิน
พี่พูด
ผมบอกให้เขาไปคืนแล้ว
และหลังจากนั้นหน้าอู่เองทำอะไร
ผมลงไปแล้วใช่ไหมแล้วนี้พวกของคุณอ่ะมาแทงผมอ่ะผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะผมลงมาแล้วเขาก็แทงเลย
ใช่ก็เป็นเพราะว่าคุณขับหนีมาไงพวกผมก็เลยไล่แทง
ใช่ผมนึกว่าเจ้าของรถไงตอนแรกอ่ะ
เสร็จแล้วคุณก็ควักไม้มาสวน
ใช่ใช่เพราะผมป้องกันตัวไง
คือที่ผมไม่พอใจก็คือขับรถหนีแหละแค่นั้นอ่ะผมจะคุยไงตอนแรกอ่ะ
เราอยู่ลูซิโน่ใช่ไหม
ใช่ครับ
สั่ง
สั่ง
อยู่ไหนอ่ะ
หยวนให้ไม่ได้เลยฮะเลยฮะให้น้องมาขอโทษก็ได้
ถือว่าผมไม่เอาอะไรแล้วกัน
ถือว่าให้เป็นบทเรียน
มีใครช่วยน้องเขาไหมครับ
เงียบปิดเลย
ถือว่าจะจบไปนะ
เดี๋ยวผมคอยเตือนให้ฮะ
ครับผมบอกให้นะถ้าเขายังจะทำอย่างนี้อยู่แล้วไปเจอแก๊งอื่นนะไม่มีสิทธิ์มายืนพูดตรงนี้หรอก
ได้ฮะเดี๋ยวผมคอยเตือนคอยสอนให้ฮะเพราะว่าเมื่อวานคือเขาไม่ได้บอกอะไรเลยฮะตอนที่ มีปัญหาแล้วคือเหมือนเขาไปไหนก็ไม่รู้จนหัวแก๊งที่ไปคุยเมื่อวานอ่ะเขาถามเขาใจเขาร้อนใจไงเขาเลยรีบถามน้องก็เลยเล่าให้ฟังก็เลยนัดกันว่าวันนี้เดี๋ยวจะพาเขามาคุย
แค่นี้นะครับไม่มีแล้ว
ครับผม
ได้ครับได้ครับ
สั่งมาเนี่ยสั่งมาเนี่ยสั่งมาเนี่ย เมื่อกี้เขาให้เรียกสั่งให้มาแทงเขาเนี่ยไปไหนมา
อ๋อแทงเลยเหรอแทงไหนวะ โอ้โหไม่มีคนแทงอ่ะคนอื่นไปแทง
พอจะให้แทงก็หายไปไหน
ผมไปส่งไอ้คนนั้นน่ะแทงไปแล้วใช่
ใช่ใช่
ว่าใครคนแทงพี่ใครคนแทง
คุณกบาแทงไอ้คนชื่อเลย
ได้ผมแทงอ่ะโอ้โหผมไปส่งคนอ๋อที่บุคุณบูโทรมาจะให้คือจะให้ผมแทงเขา
หายเฉย
โอ้โหผม โอ้โหแจ้งเกิดอีกแล้ว
ปัง
ผิดที่ผิดเวลาตลอดเลย
<laughs> พี่นิกเนี่ยใช้ไม่รู้เรื่องเฮ้ย
คือกระจกมันดำอ่ะพี่ เพราะกลางคืนผมมองไม่ค่อยเห็นไงผมไม่รู้ว่าเป็นชุดนี้อ่ะพี่ ผมก็นึกว่าเป็นเพื่อนกันเห็นรถอันนี้เพิ่งเจอกันตาที่แล้วรถมันคล้ายๆกัน พี่ปล่อยผมไปเถอะพี่
ไป
ขอบคุณมากพี่
Terminator อะไรเนี่ยแล้วก็ไล่ล่าเลยแล้วก็ไล่ล่าอย่างมันชนรถ bump รถ bump มาที่ garage แล้วก็เรียกแอดมินมาคุยแล้วก็ bump ต่อ bump ต่อประมาณนั้นนะแล้วก็โอ้เหมอประมาณ20กว่าคันอะชนแม่งคันเดียว
แล้วไอ้ที่อุ้มขึ้นเขานี่วันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่วันนี้แหละเพราะผมไปอุ้มกันใช่แต่ว่า
แล้วหมอเขาก็ไปเต้นด้วยนะเห็นรูป
หมอมันโดนปิดเหมือนกันไงเข้าใจปะ
อ๋อหมอไม่อยากชุบ
มันโดนปิดมันโดน900,000อะ
ไม่มีใครเอามันเลยทีนี้อ๋อแล้วทีนี้นายกก็มาเห็นหมอเลยนะเพราะหมอไม่ชุบเห็นว่าเขาจะโละหมอทั้งชุดเลยใช่ไหม
ใช่เหรอ
ใช่
ผมไม่ได้ฟังแต่ผมได้ยินอยู่
หมอพูดอยู่
คือมันทวิตเตอร์มั่ว
มันปั่นไง
ฮัลโหลฮัลโหล
ลน
ที่มัน
ไอ้น่ะไอ้คนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เนี่ยมันอยู่ข้างใน
ไปดักเลย มานี่มานี่มานี่พาไปไหนดูมาเร็วเติมเลือดยังเลือดเต็มปะ
เลือดเต็มครับ
สวัสดีลุงสวัสดีลุงแบ๊ดลุงแบ๊ด
สวัสดีได้ไหม
ไม่ชอบแบบนี้อ่ะเดี๋ยวพาไปทำงาน
ไม่เอาไม่ทำ
เอา
เนี่ยก็ต้องทำ
ใช่ปะ
ต้องทำ
ใช่ปะ
ได้เหรอเดี๋ยวรออยู่นี่นะอย่ามารับเดี๋ยวไปส่ง อ้าวลงรถเองนะ
นายเอา
อ้าวดิดนะ ดิดนะ
อ๋อยังอยู่ยังอยู่กระโดดหน่อยกระโดดหน่อยกระโดดหน่อย
กระโดดหน่อย
กระโดดหน่อย
กระโดดกระโดด
ต้องกระโดด
ไม่กระโดดหน่อยกระโดดหน่อย
มันบักมันบัก
เดินตามผมทำไมกันเนี่ย
มันบักมันบักกระโดดหน่อย
เอ้ย
จำไม่ได้เหรอนายเนี่ย
สวัสดีลุงยัง
ไปดูไปชอบไปทำงานด้วยกันอ่ะไป
ไปเดี๋ยวพาไปขุดเหมืองขุดเหมืองเสร็จแล้วเอามาให้พวกเรานะ
เบิร์ดทำไม
มันหายเฮ้ย
มันดิดเหรอ
มันดิดมันดิด
เอออันนี้ไม่เห็น
รอ